สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้ก็มา
ซื้อรองเท้า
เลือกรองเท้านะครับผมพี่น้องแต่เดี๋ยวเพิ่งกำลังเลือกลองเออใส่ใส่นี่ลูกมันก็สวยอยู่นะเพลง
ไปอยู่ค่ะ
วันนี้บอยบิ๊กห้าม่านพามาเดินช็อปนะครับ พี่น้องก็เลยพามาเบิ่งรองเท้านะครับ เพราะว่ามันมีรองเท้าบางคู่ที่น้องเพลงยังขาดอยู่นะครับผมกำลังลองนะครับ สีชมพู แต่ว่าเราอาจจะสั่งเป็นสีดำนะครับ ก็สวยอยู่นะเพลง
อืม
เพลงไหนลูกมาเนี่ย
ใส่เลย วันนี้กะ
ตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้าค่ะได้นอนได้นอนประมาณสามสี่ชั่วโมงแล้วคุณเตย
เออไอ้ก็เป็นปวดปวดหัวนิดๆอยู่
มันปวดหัวจังหน่อยอยู่เด้หนูว่า
อืม
ใช่ปะคะ
ตอนนี้เราก็มาดูรองเท้านะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเขาได้คู่ใดพี่น้อง
รอดูเลยจ้าว่าจะได้คู่ไหนบ้างแล้วก็จะได้กี่คู่นะคะ
ล่าสุด อ่ะ ได้อยี่บ่นี่คู่นี้สรุป
ได้อยู่นะคะแต่ว่าสีดำแต่ว่ารวมอืม
สามแปด
อันนี้สามแปดรวมด้วยบัดนี้
เออกับสามเจ็ดไงเขาก็ตั้งสามเจ็ดหรือว่าเขาจะเอาแบบนี้วะ
เดี๋ยวแต่เอาแบบนั้นก็ได้จบไม่ชอบภาษาแต่ก็สวยอยู่
ของมันเป็นแบบไหนสัน
ง่ายเป็นแบบ
มันก็เป็นกากคล้ายๆเพชรๆเนาะ
อ่ะกากเพชรเขาสั่งเอานั่นละ
บัว
เอานี่ใส่
เอานี่สีดำ
เอาสีดำเนาะโอเค
เอาเอาไม้เอื้อยเอาไม้เด้อเขียนไม้
อืม เอาเชือกไหม
เอา
เอา
ตัวไหนครับ
อัน
ตัวนั้นมันใส่เชือกได้เหรอ
ก็เอาเชือกก็เป็นผ้านู้นไง
ไม่เอาไม่เอา
ได้
อ๋อ เราทำเป็นทรงนี้ได้แต่ว่าเอาผ้าเป็นผ้าตัวนี้แต่เป็นสีดำ
ใช่ อ่าอ่าเป็นซีดี
ข้าวสารเอานี่
ไม่ของของไม้มันเป็นแบบนี้เด้ของไม้มันเป็นแบบ
ห้องอีแม่เป็นแบบว่า
มีมีมีเสือกว่ะ
ไม่เสือกบ่มีเสือกค่ะ
เอาเข้าใจเอาง่ายๆได้ก็คือ เอาคู่นี้นะครับแล้วก็เอาเอาแบบนี้แต่เป็นสีดำ
ทรงแบบนี้ สีดำ
สามเจ็ด
แต่ว่าเป็นไซส์สามเจ็ด
สามเจ็ดโอเคค่ะ
อันนี้ใช้อะไร ที่ลองอยู่เนี่ย
สามแปดหรือเปล่าคะหรือว่า
อันนี้สามแปดเอาเป็นสามเจ็ดเหรอ
คู่นี้
เอาสามเจ็ดค่ะ
ครับผม
สามเจ็ด เอาสีดำใช่ไหม
ใช่ครับ เอาสีดำ
เขียนเก้าศูนย์สองศูนย์
ถ้าเพียงแต่อยากได้คู่นี้อยู่พี่น้องก็ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะงบประมาณเขาจะพ่อบอนะครับ พี่น้อง
เก้าศูนย์สองศูนย์สี่
แต่ตัวนี้ก็สวยแต่แต่ว่าตัวนี้อันถ้ามันเป็นดำหมดอันนั้นสิสวยอยู่เด้
แม่ค่ะ
หรือเพลงมากอยู่
ดำสี
มันมันไม่กลับเขาอยู่ไหนเขาเลยต้อง
สาม
ตัวหนาอะไรเนี่ย
นี่โต๊ะโต๊ะตัวนี้ก็สวยตอนนอนก็จะแอบเตียนนิด
อันนี้หนูเอาส้นกี่นิ้วเอาห้าหรือหก
อ่ะอันนี้อันอันนี้อะไรคะ
ๆอันนั้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้า ห้าห้าครึ่งอ่ะ
ห้าครึ่ง
พอดีพูดถึงเรื่อง
ใช่
ก็ก็เอาก็เท่านี้เลย
เอาหกนิ้ว เอาห้องเลย
เอาเท่านี้เนาะโอเค
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็สวยแต่ว่าก็
ไม้ตรงห้า
พูดถึงหาอะไรที่นี่
เออ แต่ก็เลิศอยู่นะดูสิทุกคนเราอยู่ที่ร้านที่เอ่อซิตี้คอมเพล็กนะครับผมพี่น้องรองเท้าเยอะแยะมากมายมากนะครับผม วันนี้ก็
อืม
เสร็จจากนี้เราก็จะไปงานที่ไหนลูก
วันนี้งานเล่นที่ตลาดรวยทรัพย์นะคะ ที่บางพลีค่ะ คืนนี้แม่ๆมาให้กำลังใจเยอะๆนะคะ
ไปแล้วนะครับ ขอปิดคลิปนี้แค่นี้นะครับ
มาขอให้ใคร